โอเคครับพร้อมครับหนึ่งโอเคครับหนึ่งสองสามทีนะครับหนึ่ง เดี๋ยวขอเต็มตัวนิดนึงฮะ นะครับกล้องนี้นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสอง
ขอกล้องนี้นะคะ
พี่เกครับขาค่อย
นี่ เอ็ดดี้พี่หน่อย
ขยับซ้ายนิดนึงฮะ พร้อมครับหนึ่งสองสามอีกทีนะฮะหนึ่งสอง ขึ้นตัวนิดนึงฮะสามทีครับหนึ่งสอง ขึ้นตัวนิดนึง ขึ้นตัวหนึ่งไทยครับมาดูครับหนึ่งสอง
กล้องนี้นะคะ ค่ะหนึ่งสองอีกภาพหนึ่งค่ะหนึ่งสองเดี๋ยวขออีกภาพหนึ่งนะคะหนึ่งสอง ขอกล้องนี้นะคะ ค่ะมองกล้องนะคะหนึ่งสองอีกภาพหนึ่งค่ะหนึ่งสอง
ขอกล้องข้างหลังด้วยนะครับ พร้อมครับมองกล้องครับหนึ่งสองอีกช็อตนะครับหนึ่งสองสามยิ้มยิ้มนิดนึงครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับผม
แม่ไม่เข้าไปอ่ะ เข้าไปเลย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถ่าย กล้องนะคะหนึ่งสอง เดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะ ค่ะหนึ่งสองอีกภาพหนึ่งค่ะหนึ่งสองเรียบร้อยค่ะ ถ่ายแล้ว อ่ะเดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยค่ะ หนึ่งสอง อีกภาพหนึ่งนะคะ
โอเคครับพี่เซียนถอยหลังนิดหนึ่ง โอเคครับขยับซ้ายผมนิดนึงครับโอเคครับพี่ปาซ้ายนิดนึงฮะพี่ปาซ้ายนิดนึงโอเคครับ แป๊บเดียว หนึ่งสองอ่าจานจีครับโทษทีครับ โอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่ง อ่าโอเคครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามขออีกช็อตครับหนึ่งสองขึ้นตัวนิดนึงครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับผม
นักข่าวนักข่าว อ๋อ ครับ เรียนนะครับ วันนี้มา ผู้บริหารร้าน ยังไม่เคยไปก็แวะเข้ามาที่ร้านได้นะครับ ครับ อ๋อ ครับผู้บริหารนะดีเด่นนะดีเด่น ครับ
ท่านนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเรียนเชิญคุณแม่เลยครับ เอาศิลปินเชิญเลยครับเข้าแถวมาเลยครับ เราจะอ่านจากบัตรนะครับ มาเลยครับศิลปินดารามาเลยนะครับเฉพาะศิลปินดารา
ลำดับถัดไปนะคะนางสาวเกศินีก่ำอยู่สุขประธานบริษัทฟินาเร ลำดับถัดไปนะคะนายชาญกิจณระนองกรรมการบริหารสถาบันเดอะยังสตาร์อะคาเดมี่ ลำดับถัดไปค่ะนายกิติภูมิบุญจินดากรรมการผู้จัดการบริษัทเล็กฟู้ดแพลเน็ตจำกัดค่ะ ลำดับถัดไปนายสุดจิตสุดจิตผู้ก่อตั้งนิตยสารฟินาเร่วินดิ้งแมกกาซีนค่ะ อาริยาราช นะคะ ราชรายการศิลปินอิสระเป็นประธานกรรมการบริหารจัดการสรรพพจน์นะคะ
เรียบร้อยแล้วครับเชิญเลยครับ
ลำดับถัดไปนางสาวปริศยาคูหามุกนะคะ แมงปอ เอ เอฟ สิบ ค่ะ เป็นศิลปินดารานักแสดงและพิธีกร
เชิญเลยนะครับ
พี่เทียนถอยหลังนิดหนึ่ง โอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองพี่ปาก้มหน้านิดเดียวดีครับหนึ่งสองสามขึ้นตัวหน่อยครับ หนึ่งสองอีกช็อตนะครับ หนึ่งสอง relax สบายสบายอ่าดีฮะ เอา feel เราเลยมากแบบเราเลยโอเค อ๋อหนึ่งสองสามครึ่งตัวหน่อย หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สุดท้าย โอเค